D J turn it up, better D J bring it back. Tell the D J turn it up, better D J bring it back. Tell the D J turn it up, better D J bring it back. Tell them play that shit again, tell them that you like that, like.
กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านด้วยนะครับผมกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับช่อง LED POWER LIGHT นะครับ คลิปนี้ครับผมจะมาสอนทำหรี่เลี้ยวนะครับทั้งบนและก็ล่างเลยนะครับผมเพื่อนๆอาจจะเคยเห็นผ่านๆตากันมาแล้วนะครับแต่คลิปนี้นะครับจะเป็นปลั๊กตรงรุ่นไม่ต้องตัดต่อสายไฟไม่ต้องตะไบชุดสีไม่ต้องปาดโคมไม่ต้องเจียโคมคือไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับปิดคลิปแค่นี้แหละหยอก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 เล่นนะครับก็มาอยู่กับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า i LED คันเดิมเลยนะครับคันที่ผมได้ทำการสอนนะครับ ดี ไอ วาย แก้น็อตหลุดไปนะครับโอเคครับเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาสอนใส่หรี่เลี้ยวบนล่างนะครับเป็นปลั๊กตรงรุ่นที่ผมได้ทำขึ้นมาเองนะครับย้ำนะครับผมได้ทำขึ้นมาเองนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าจะทำอย่างไรนะครับผมแต่ก่อนที่จะไปรับชมเนี่ยผมก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปเริ่มดูกันเลยดีกว่าครับจะได้ไม่เสียเวลานะครับผมผมจะเริ่มจากฝั่งซ้ายก่อนนะครับโอเคครับผมก็ได้ทำการเปลี่ยนรีเลย์เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆน่าจะเห็นกันอยู่ตัวสีส้มๆนะครับเอ่ออันนี้เป็นสาระความรู้แล้วกันนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ใส่หลอดไฟเลี้ยวที่เป็น แอล อี ดี นะครับที่สำคัญอย่าลืมเปลี่ยนรีเลย์ไฟเลี้ยวกันด้วยนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยดีกว่าจะได้ไม่เสียเวลาไปครับ เอาล่ะครับผมจะเริ่มทำจากด้านซ้ายก่อนนะครับวิธีนะครับการเริ่มทำจากด้านซ้ายเนี่ยให้หักแฮนด์ไปทางขวาให้หมดนะครับโอเคครับเดี๋ยวผมจะเริ่มกันเลยนะครับเมื่อเราหักรถไปทางขวาเสร็จนะครับให้เพื่อนๆล้วงมือเข้าไปนะครับล้วงเข้าไปเลยไล่สายไฟไปนะครับหรือถอดหลอดก่อนก็ได้นะครับ ผมจะเริ่มจากถอดหลอดไฟหรี่ก่อนนะครับ แล้วก็ถอดหลอดไฟเลี้ยวออกมาครับ หลังจากนั้นครับสายมันจะตึงอยู่ใช่ไหมครับมันดึงได้แค่นี้ ทีนี้ให้เราล้วงไล่ตามสายไฟครับ ใครมือเล็กผมบอกเลยว่าได้เปรียบมากนะครับล้วงไปแล้วมันจะเจอตัวล็อกสายไฟนะครับให้เราดึงลงมาเลยนะครับดึงลงมาตรงๆเลย นี่ก็จะมีเสียงแก๊กทีหนึ่งนะครับแล้วก็ ถุงมือขาดครับผม นี่นะครับดึงก็จะเจอแจ็คแบบนี้ดึงออกมาก็จะได้หน้าตาที่เป็นแบบนี้ทีนี้เราก็จะทำการใส่หลอดหรี่เลี้ยวนะครับผมเอ่อเพื่อนๆก็ระวังนิดนึงนะครับตอนที่ดึงกิ๊บตัวนี้นะครับดึงลงมาตรงๆเนี่ย ระวังนะครับนี่เห็นไหมครับมือผมก็เลือดไปแล้วนะครับ อันนี้คือร่องรอยที่ผมทำการดึงไอ้เจ้าตัวนี้ลงมานะครับใครดึงก็ระวังสักนิดนึงเดี๋ยวจะมือเป็นแผล แบบผมได้นะครับ มือเป็นแผลเรียบร้อยแล้ว นะครับโอเคเดี๋ยวเรามาทำการเปลี่ยนหลอดไฟก่อนนะครับแล้วก็ทำการใส่ปลั๊กหรี่เลี้ยวนะครับผมเอาละครับผมสำหรับ ในส่วนของหลอดหรี่เลี้ยวนะครับหน้าตาจะเป็นแบบนี้เลย นี่นะครับ ถ้าใครที่จะทำหรี่เลี้ยวบนล่างนะครับต้องใช้ทั้งหมดสองคู่นะครับบนล่างหนึ่งคู่แล้วก็ซ้ายนะครับเอ้ยฝั่งขวาโทษครับฝั่งขวาบนล่างอีกหนึ่งคู่ด้านหน้าทั้งหมดก็จะเป็นสองคู่นะครับผมก็จะทำการใส่หลอดก่อนนะครับอันนี้ผมจะพูดเป็นสาระนะครับผมในส่วนของหลอดขั้วไฟเลี้ยวนะครับผมจะดึงออกนะครับขั้วไฟเลี้ยวเดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆดูนะครับในส่วนของขั้วไฟเลี้ยวเนี่ยของเวฟหนึ่งร้อยยี่สิบห้าและหนึ่งร้อยสิบ แอล อี ดี นะครับเขาจะไม่เหมือนชาวบ้านต้องบอกไว้ก่อนไม่เหมือนยังไงใช่ไหมครับขั้วไฟเลี้ยวเขาจะมีทั้งหมดสามเขี้ยวล็อกครับแบบนี้สามเขี้ยวล็อกส่วนขั้วไฟหรี่ครับจะมีทั้งหมดสี่เขี้ยวล็อกเห็นไหมครับจะต่างกันนี่นะครับ ให้จำไว้ขั้วไฟเลี้ยวจะมีสามเขี้ยว ขั้วไฟหรี่จะมีสี่เขี้ยว ประมาณนี้นะครับอันนี้เป็นสาระนะครับทีนี้ผมก็จะทำการใส่หลอดหรี่เลี้ยวเข้าไปครับโดยไม่ต้องสนใจว่าอันไหนขั้วไฟเลี้ยวอันไหนขั้วไฟหรี่ใส่ไปเลยครับและไม่ต้องสนใจขั้วบวกและขั้วลบใส่ไปได้เลยนะครับหากใครใส่ไม่ได้มันจะแน่นแบบนี้นะครับให้หาไขควงปากแบนนะครับมาเสียบแล้วก็ง้างออกนะครับของผมก็จะฝืนๆใส่เข้าไปนะครับถ้ามันฝืนไม่ได้นะครับก็ทำตามที่ผมบอกเลยครับใช้ไขควงปากแบนนะครับมาเสียบนะครับตัวหลอดจะได้ไม่เสียหายนะครับก็เสร็จแล้วนะครับจะมีตัวกัดสายไฟเห็นไหมครับเราไม่ต้องใช้ครับตัวกัดสายไฟคลิปนี้และสายแปลงที่ผมได้ทำขึ้นเราไม่ต้องใช้ให้เราทำการดึงตัวกัดสายไฟออกครับ
Okay.
ไม่ต้องใช้นะครับดึงออกทั้งขั้วไฟเลี้ยวและขั้วไฟหรี่เลยนะครับดึงออกไปครับไม่ต้องใช้มันก็จะเหลือแค่แจ็คเสียบแบบนี้นะครับทีนี้ให้เราปล่อยได้เลยครับอันนี้ก็คือเสร็จขั้นตอนที่หนึ่งแล้วนะครับก็จะได้หน้าตาเป็นแบบนี้ของเพื่อนๆได้หน้าตาคล้ายๆผมหรือเปล่าครับนี่ผมจะให้ดูของเพื่อนๆได้หน้าตาเหมือนผมหรือเปล่านะครับของผมอันนี้ก็ทำการเสร็จแล้วนะเราจะมาใส่ปลั๊กแปลงที่ทางผมได้ทำขึ้นนะครับในส่วนของปลั๊กแปลงที่ทางผมได้ทำขึ้นจะหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับอันนี้ผมบอกเลยผมทำขึ้นเองนะครับสายไฟก็มาย้ำหัวเองนะครับย้ำหัวเองหมดเลยทุกอย่างนะครับมีแค่ไอ้พลาสติกตัวนี้นะครับที่ผมไม่ได้ทำเองกับสายถักผมไม่ได้ทำเองผมไปซื้อเขามาแล้วก็มันขึ้นรูปเองนะครับโอเคเสียเวลามากแล้วนี่นะครับจะเจอปลั๊กตัวนี้อยู่นะครับผมจะแพนกล้องให้ก่อนเราจะเจอปลั๊กนะครับให้เราทำการดึงปลั๊กออกครับกดลงและดึงออกปลั๊กสองตัวนี้ก็จะแยกออกจากกันแล้วใช่ไหมครับให้นำปลั๊กแปลงของทางร้านผมครับที่ผมทำขึ้นเองนะครับกลับมาเสียบครับเพื่อนๆไม่มีทางเสียบผิดแน่นอนนะครับ
Okay.
นี่ อย่างนี้ไม่มีทางเสียบผิดแน่นอน นี่เสียบแบบนี้เลยนะครับ เสียบปุ๊บ แล้วก็เสียบกลับแบบนี้ นี่แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับ สำหรับขั้นตอนการต่อปลั๊กพ่วงนะครับให้เรามาปลดสายหรี่เลี้ยวครับหรี่เลี้ยวเขาจะมีตัวพันสายนะครับให้เราทำการปลดออกนะครับปลดสายหรี่เลี้ยวออกหลังจากนั้นครับเมื่อเราปลดสายหรี่เลี้ยวออกนะครับให้เรานำตัวเสียบนะครับสายที่มาจากหรี่เลี้ยวเนี่ยให้เรานำไปต่อกับตัวนี้ครับที่มาจากตัวปลั๊กที่ผมได้ทำขึ้นนะครับผมลดแสงก่อนนี่นะครับให้เรานำไปเสียบนำสายที่มาจากหรี่เลี้ยวนำไปเสียบกับปลั๊กแปลงที่ผมได้ทำขึ้นนะครับเสร็จแล้วข้างที่หนึ่งนะครับต่อมาอีกข้างหนึ่งครับ เสียบ นะครับแค่นี้ก็ถือว่าเสร็จแล้วนะครับที่เหลือเราก็เก็บสายไฟให้มัน เป็นระเบียบเรียบร้อยแล้วก็ใส่กลับขึ้นโคมได้เลยนะครับหน้าตาก็จะได้ลักษณะนี้เลย ให้จำไว้นะครับขั้วไฟเลี้ยวนะครับขั้วไฟเลี้ยวก็คือขั้วที่มันมี สามขานะครับจะอยู่ตัวล่างส่วนขั้วไฟหรี่ ที่มันมีมีสี่เขี้ยวนะครับมีสี่เขี้ยวให้อยู่ด้านบนนะครับล็อกตัวเนี้ยจะไม่สามารถใส่กับไฟหรี่ได้นะครับเพราะว่าตัวนี้เป็นเอ่อเขี้ยวล็อกสามขาตัวนี้จะเป็นไฟหรี่เนี่ยจะเป็นเขี้ยวล็อกสี่ขานะครับเราก็นำกลับไปใส่ด้านบนได้เลยนะครับนำกลับไปใส่ในช่องไฟหรี่และช่องไฟเลี้ยวนะครับ หรือนะครับจำง่ายๆขั้วไฟหรี่เนี่ยเขาจะมีท่อยางหุ้มให้พอดีนะครับส่วนขั้วไฟเลี้ยวจะไม่มีก๊อตเทปดำหุ้มนะครับจะเห็นแบบพอดีพอดีเลยนะครับประมาณนี้เดี๋ยวผมจะใส่ในส่วนของ ไฟหรี่เลี้ยวเข้าไปในโคมให้เพื่อนๆดูนะครับอันดับแรกผมจะเริ่มใส่ขั้วไฟหรี่ก่อนนะครับทีนี้นะครับเมื่อเราเสร็จเราก็เก็บสายไฟขึ้นไปด้านบนได้เลยครับเก็บสายไฟให้เรียบร้อยนะครับเขาจะมีตัวล็อกสายไฟแบบนี้อยู่เพื่อนๆก็ล้วงมือเข้าไปแล้วก็ไปเสียบตัวเสียบเขาจะอยู่บริเวณประมาณนี้นะครับผมก็จะเก็บสายไฟให้เรียบร้อยนะครับเพื่อการเป็นระเบียบส่วนสายไฟหรี่เพื่อนๆก็ไปเก็บให้เป็นระเบียบนะครับขั้นตอนนี้ก็ยากพอสมควรนะครับคือ เราต้องล้วงๆแล้วเอามือคำเอานะครับต้องใจเย็นๆผมบอกก่อนเลยนะครับ อย่าใจร้อน อ่ะผมก็ได้ทำการเสียบเสร็จแล้วนะครับทีนี้เราก็นำพวกไฟเลี้ยวไฟหรี่เนี่ยใส่กลับเข้าไปนะครับในส่วนของการใส่หลอดเนี่ยอาจจะ ยากสักนิดนึงนะครับเพื่อนๆผมจะแพนกล้องให้ดูนะครับจะได้เห็นกันชัดๆในส่วนของขั้นตอนการนำหลอดหรี่เลี้ยวเข้ามาในโคมเนี่ยต้องใจเย็นๆนะครับลูกค้าหรือเพื่อนๆบางคนเนี่ยทักมาหาผมเยอะมากพี่มันใส่ไม่เข้าโคมต้องค่อยๆดันเข้าไปครับค่อยๆดันแล้วก็ค่อยๆหมุนครับเมื่อ ดันเข้าไปแล้วได้ล็อกนะครับ เราก็หมุนบิดได้เลยนะครับ วิธีการล็อกก็คือใส่ให้มันตรงขั้วนะครับ นี่นะครับ เมื่อตรงเขี้ยวล็อกแล้วให้หมุนทวนเข็มนาฬิกาครับ หมุนทางนี้นะครับ เพื่อทำการล็อกไม่ชนโคมนะครับ ต่อมาจะเหลือขั้วไฟหรี่ตัวบนนะครับ ในส่วนของตัวบนเนี่ยจะแปะโคมพอดีนะครับ ตอนยัดเข้าไปก็ใจเย็นๆสักนิดนึงนะครับ ค่อยๆโยกค่อยๆโยกแล้วก็ดันเข้าไปนะครับ หลายๆคนประสบปัญหาที่ใส่ไม่ได้นะครับ หาเขี้ยวให้ตรงนะครับ เมื่อเจอเมื่อเขี้ยวมันตรงแล้วนะครับ ดันขั้วที่เป็นลูกยางนะครับ ดันเข้ามาให้สุดเลย ตัวหลอดหรี่เลี้ยวเขาจะแปะกับโคมพอดีนะครับ แค่นี้นะครับ ดันเข้ามาให้สุดแล้วก็ล็อกนิดนึงนะครับ สังเกตนะครับ ดูที่วิดีโอผมจะแพนกล้องให้ดู เห็นไหมครับ ในส่วนของตัวล่างเนี่ยจะล็อกพอดีเลยนะครับ ในส่วนของตัวล่างเนี่ยจะล็อกพอดี ส่วนตัวบนเนี่ยจะล็อกได้นิดเดียวแล้วก็จะแปะโคมพอดีเลยนะครับ เพื่อนๆไม่ต้องกลัวโคมละลายครับ ผมทำมาหลายคันแล้วนะครับ หลอด แอล อี ดี เนี่ยร้อนไม่เท่าหลอดเดิมนะครับ ผมต้องบอกก่อน ดันเข้ามาจนสุดนะครับ แค่นี้ก็เป็นอันว่าเสร็จแล้วนะครับ แค่นี้ก็คือจบแล้วครับเพื่อนๆ ทีนี้จะมีสายไฟเนี่ยที่ระยงระยางอยู่ตรงเนี้ยก็ให้เพื่อนๆทำการเก็บสายไฟให้เรียบร้อยนะครับ อันนี้ผมแค่ทำการสาธิตให้ดู เดี๋ยวเราจะมาเปิดกุญแจ แล้วก็เปิดไฟเลี้ยวกันดูนะครับ นี่ครับ หรี่เลี้ยวบนล่างนะครับ อ่ะ ทีนี้ผมจะเปิดไฟเลี้ยวนะครับ ไฟเลี้ยวกระพริบทั้งคู่บนและคู่ล่าง เมื่อปิดไฟเลี้ยว ไฟหรี่สีขาวติดขึ้นทั้งคู่บนและคู่ล่าง ทั้งหลอดบนและหลอดล่าง ประมาณนี้ครับสำหรับวิธีการทำหรี่เลี้ยวบนล่างนะครับผม
Okay.
เดี๋ยวผมจะไปสอนนะครับสำหรับคนที่ใส่หรี่เลี้ยวตัวล่างอยู่แล้วตัวบนยังเป็นไฟหรี่ธรรมดา จะต้องทำยังไงใช่ไหมครับ ผมรู้ว่าเพื่อนๆต้องประสบปัญหาในด้านนี้นะครับ ข้างนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ นี่ เปิดไฟเลี้ยวให้ดู อ่ะ เดี๋ยวจะมีเพื่อนๆหลายๆท่านที่บอกว่าพี่ครับ รีเลย์ไฟเลี้ยวแต่งของร้านพี่เนี่ยปรับเร็วสุดได้เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการปรับให้เพื่อนๆทุกท่านดูนะครับ ถ้าคลิปนี้เสียงไม่ดียังไงต้องขออภัยด้วยนะครับ พอดีผมใส่หูฟังอัด ปกติผมไม่ค่อยใช้หูฟังนะครับ ผมจะพูดสดๆหลังกล้องเลย อันนี้คือผมปรับไปที่เร็วสุดนะครับ อันนี้ก็คือความเร็วสุดของรีเลย์ไฟเลี้ยวแต่งร้านผมนะครับ ประมาณนี้ ความเร็วไฟเลี้ยวก็ปรับเอาตามใจชอบเลย ถ้าอยากได้เร็วแค่ไหนก็ปรับเอานะครับ แต่ปรับเร็วมากไม่ค่อยดีนะครับ ผมจะปรับให้อยู่ในประมาณกลางๆ ประมาณนี้ อันนี้ก็คือความเร็วเท่าเดิมนะครับ ปิดไฟเลี้ยว ไฟหรี่สีขาวติดขึ้น ประมาณนี้ครับสำหรับวิธีการใส่ปลั๊กแปลงและวิธีการใส่หรี่เลี้ยวบนล่าง ต่อมาครับเดี๋ยวเราจะไปฝั่งขวาต่อ ในส่วนของฝั่งขวาเนี่ยผมจะจำลองว่าตัวบนเป็นไฟหรี่ธรรมดา ตัวล่างเป็นหรี่เลี้ยว ถ้าอยากอัปเกรดให้ตัวบนเป็นหรี่เลี้ยวเนี่ยต้องทำยังไง ไปครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน เอาละครับมาถึงข้างขวาผมจะจำลองนะครับให้ตัวบนเป็นไฟหรี่ธรรมดาตัวล่างเป็นหรี่เลี้ยวนะครับเดี๋ยวผมขอทำการจำลองนะครับเหมือนวิธีที่ผมสอนลง YouTube บ่อยๆนะครับเดี๋ยวผมจะไปทำให้ดูนะครับในส่วนของไฟหรี่ตัวบนผมจะให้เป็นหลอดเดิมไปก่อนและตัวล่างเป็นหรี่เลี้ยวนะครับเดี๋ยวผมขอตัดภาพไปตอนที่ทำการจำลองเสร็จก่อนนะครับเอาละครับเพื่อนๆผมก็ได้ทำการจำลองเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสมมุตินี่นะครับสมมุติอันนี้เป็นหลอดไฟหรี่ LED ด้านล่างเป็นหลอดหรี่เลี้ยวนะครับทีนี้เพื่อนๆก็จะตั้งคำถามว่าพี่ถ้าตัวบนเนี่ยผมอยากแปลงอัปเกรดเป็นหรี่เลี้ยวด้วยต้องติดตั้งยังไงใช่ไหมครับหลายๆคนก็ยังทำเป็นหรี่เลี้ยวตัวล่างตัวเดียวอยู่อยากให้ตัวบนเป็นหรี่เลี้ยวด้วยต้องทำยังไงโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยอันดับแรกผมจะดับกุญแจก่อนนะครับปกติใน YouTube ของผมเนี่ยผมจะสอนแบบนี้ใช่ไหมครับผมจะสอนให้ดึงเอาคีมมาดึงตัวหุ้มสายไฟถูกต้องไหมครับแล้วกัดที่สายสีดำของไฟหรี่ก็คือสายบวกของไฟหรี่นะครับแค่นี้ประมาณนี้นะครับปกติผมจะสอนแบบนี้ในคลิปของผมนะครับก็ลองไปหาดูได้ใครที่ทำวิธีแบบนี้นะครับเรามาเริ่มวิธีการติดตั้งนะครับสำหรับคนที่อยากอัปเกรดกันเลยดีกว่าเหมือนเดิมครับให้ทำการดึงตัวนี้นะครับที่ผมเอามือล้วงเหมือนข้างซ้ายนะครับดึงมันลงมาดึงมันออกนะครับทีนี้ให้เราดึงปลั๊กตัวนี้ออกครับดึงตัวนี้ออกแล้วก็ปลดตัวกัดสายไฟออกครับปลดออกหลายๆคนก็ถามว่าพี่กัดสายไฟแล้วจะมีปัญหาไหมนะครับผมบอกได้เลยว่าไม่มีนะครับแล้วสายไฟจะเป็นอะไรไหมเดี๋ยวผมจะดึงเขี้ยวกัดสายไฟออกให้ดูนะครับเราก็จะทำการดึงนะครับ ดึงตัวกัดสายไฟออกนี่นะครับสายไฟจะมีรอยกัดอยู่แบบประมาณนี้ นะครับไม่รู้กล้องโฟกัสหรือเปล่าเนี่ยครับสายไฟจะมีรอยกัดอยู่แค่นี้ทีนี้ครับเมื่อเราทำการดึงตัวกัดสายไฟออกนะครับดึงท่อหุ้มกลับมาเหมือนเดิมครับแค่นี้ครับหลังจากนั้นดึงหลอดไฟหรี่ออกครับแล้วใส่หลอดหรี่เลี้ยวเข้าไปครับแบบนี้เมื่อใส่หลอดหรี่เลี้ยวเข้าไปนะครับให้ทำการดึงตัวกัดออกครับเพราะว่าเรามีปลั๊กแปลงแล้วปลั๊กแปลงที่ผมทำขึ้นไม่ต้องใช้ตัวกัดสายไฟนะครับหลักๆจะเป็นการถอดถอดเสียบถอดเสียบอย่างเดียวนะครับดึงออกนะครับขั้วไฟเลี้ยวนะครับด้านล่างก็ไม่ต้องใช้ตัวกัดเช่นเดียวกันนะครับข้างขวาจะได้หน้าตาลักษณะนี้แล้วก็จะเหมือนข้างซ้ายเลยมันจะเข้ารูปแบบเดียวกันกับข้างซ้ายให้เรามาดึงปลั๊กนะครับปลั๊กจะอยู่ตรงนี้ให้นำปลั๊กแปลงนะครับมาเสียบเหมือนเดิมเลย อันนี้ก็จะเป็นฝั่งพวกขั้วไฟหรี่นะครับนำปลั๊กแปลงที่ผมได้ทำขึ้นมาเสียบเข้าครับแบบนี้นี่แค่นี้นะครับในส่วนของฝั่งนี้นะครับให้นำไปเสียบกับรถคืนที่เดิมนะครับก็จะอยู่ด้านล่างเมื่อกี้เราได้ถอดออกแล้วก็ลงล้วงหาเอานะครับจริงๆแล้วผมอยากเอากล้องให้ดูมากเลยนะครับมัน สายมันค่อนข้างที่จะสั้นนี่อ่ะออกมาแล้วนี่นะครับ ดูที่ตัวล่างนะครับก็เสียบกลับเข้าไปแบบนี้ครับ แค่นี้ก็ถือว่าเสร็จแล้วนะครับ สายไฟก็จะได้หน้าตาลักษณะนี้เหมือนเดิมครับ ปลดสายตัวสีเหลืองครับที่เขามัดมานะครับ แล้วก็นำมาเสียบกับตัวนี้ครับปลั๊กที่ผมได้ทำขึ้นนะครับ เสียบแบบนี้นะครับ จะเหลืออีกข้างหนึ่งก็คือตัวของไฟเลี้ยวนะครับ ให้เราทำการปลดออกนะครับ ปลดตัวหุ้มสายไฟออก ปลดออกนะครับ แล้วก็นำมาเสียบกับตัวที่เหลือครับ แค่นี้นะครับ แค่นี้ก็เสร็จแล้ว หลังจากนั้นนำหลอดไฟนะครับ ใส่กลับเข้าโคมเหมือนเดิมครับเพื่อนๆ อย่างที่ผมบอกครับ ไฟหรี่ใส่กับช่องไฟหรี่ ไฟเลี้ยวใส่กับที่ช่องไฟเลี้ยวนะครับ ไฟเลี้ยวก็คือนี่ครับ จะมีสังเกตง่ายๆ จะมีสามเขี้ยวนะครับ เราก็นำกลับเข้าไปใส่ในช่องของไฟเลี้ยวนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมครับนำตัวนี้ไปเสียบกลับคืนที่เดิมด้วยนะครับ ล้วงๆคำๆเอาครับ เดี๋ยวก็เจอนะครับ ขนาดปิดไฟยังมองกันเห็นเลยนะครับ เรื่องแค่นี้เอง หยอกๆนะครับเพื่อนๆ ผมก็จะทำการล้วงนะครับ เอาไปเสียบกลับคืนที่เดิม เพื่อที่สายไฟจะได้เป็นระเบียบมากขึ้นนะครับ ข้างขวาเนี่ยจะยากกว่าข้างซ้ายนะครับ เพราะว่าพื้นที่ข้างขวาเนี่ยจะแคบกว่าข้างซ้ายนะครับ ข้างซ้ายพื้นที่ล้วงเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับ เอาละครับเพื่อนๆ ผมก็ได้ทำการใส่หลอดไฟหรี่เลี้ยวบนล่างเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมบอกได้เลยว่าขั้นตอนที่มันยากเนี่ยก็คือขั้นตอนที่เราเอาไอตัวเอ่อ ตัวตัวล็อกสายไฟนะครับ ขึ้นไปใส่ตรงเนี้ย อันเนี้ยคือขั้นตอนที่ยากมาก ขั้นตอนที่สองเลยก็คือจะเป็นการใส่หลอดเข้ากับโคม แล้วก็การเก็บสายไฟนะครับ ผมบอกเลยว่าใครที่ทำเองนะครับ ต้องใช้ความอดทนที่สูงในระดับหนึ่งเลยนะครับ โอเค ทีนี้ก็ผมก็ได้ทำการใส่หลอดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ที่สำคัญนะครับเพื่อนๆก็อย่าลืมดูในตัวของขั้วไฟเลี้ยวกับขั้วไฟหรี่ให้ดีๆนะครับ ขั้วไฟเลี้ยวจะมีเขี้ยวล็อกทั้งหมดสามเขี้ยว ขั้วไฟหรี่จะมีเขี้ยวล็อกทั้งหมดสี่เขี้ยวนะครับ อย่าใส่ผิด เพราะว่าถ้าหากนำขั้วไฟหรี่มาใส่ที่ขั้วไฟเลี้ยวเนี่ย ตัวเขี้ยวมันนะครับ มันจะไม่ตรงกัน มันจะใส่ไม่ได้นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเมื่อติดตั้งเสร็จแล้วจะเป็นยังไงนะครับ บิดกุญแจขึ้นมาก่อนนะครับ นี่ติดแล้วนะครับ ทีนี้ผมจะเปิดไฟเลี้ยวให้เพื่อนๆดูกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเลี้ยวขวานะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะไปเปลี่ยนสวิตช์ไฟผ่าหมากก่อนนะครับ ให้เวลาติดไฟฉุกเฉินเนี่ยจะได้สวยๆหน่อยนะครับ ผมจะบอกเพื่อนๆก่อนว่าสวิตช์ผ่าหมากร้านผมตอนนี้นะครับ ไม่ต้องใส่ปลั๊กพ่วงแล้วนะครับ ไม่ต้องใช้ปลั๊กพ่วงแล้วนะครับ เป็นสวิตช์เพียวๆเลย
Okay.
เดี๋ยวผมจะหยิบมาให้ดูนะครับ อันดับแรกปิดไฟเลี้ยวก่อนแสบตา เมื่อเราปิดไฟเลี้ยวไฟหรี่ก็จะติดขึ้นมานะครับ นี่นะครับก็จะเป็นในส่วนของสวิตช์นะครับร้านผม เดี๋ยวจะไปเปลี่ยนสวิตช์ผ่าหมากกันนะครับ ใช้เวลา ห้า นาทีนะครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนสวิตช์ผ่าหมากให้เพื่อนๆดูกันเลยนะครับ ว่าสวิตช์ตัวนี้นะครับ ไม่ต้องใช้สายไฟแล้วนะครับ นี่เป็นสวิตช์เปล่าๆเลย สายไฟไม่ต้องใช้แล้ว เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนกันเลยครับ ในขั้นตอนของการเปลี่ยนสวิตช์ผ่าหมากนะครับ สิ่งที่เพื่อนๆต้องใช้เลยก็จะเป็นไขควงปากแบนนะครับนำไขควงปากแบนนะครับ มาแทงในส่วนของด้านข้างบริเวณนี้ออกนะครับ สวิตช์ผ่าหมากเนี่ยเขาจะมีเขี้ยวอยู่นะครับ เมื่อเราใส่นะครับ จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ให้เราแทงเขี้ยวบริเวณนี้ออกนะครับ เขาจะมีเขี้ยวอยู่นำไขควงปากแบนมาแทงแล้วก็เอามือช่วยดันดันออกไปด้วยนะครับ เขี้ยวล็อกจะมีสองข้างครับ แทงนะครับ แล้วก็ดันออกแบบนี้ก็ออกแล้วนะครับ แค่นี้เองครับ นี่แค่นี้ก็หลุดออกมาแล้วนะครับ ทีนี้เราก็ดึงปลั๊กออกได้เลย ผมจะทำให้ดูเลยนะครับว่าสายไฟเนี่ยไม่ต้องใช้แล้วนะครับ ดึงออกแบบนี้นะครับ ผมจะไม่ตัดต่อคลิปเลยนะครับ อันนี้อันนี้คือสวิตช์เดิมนะครับ ผมจะวางไว้ที่เบาะ นะครับ นี่ปลั๊กยังอยู่นะครับ แล้วก็นำสวิตช์ผ่าหมากมาใส่ครับ นี่แบบนี้นะครับ ทีนี้ก็เสียบกลับเข้าไปที่เดิมครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับว่าตรงล็อกลงล็อกพอดีเป๊ะนะครับ ไม่ต้องตะไบเพิ่มนะครับ อ่ะทีนี้เรามาดูด้านหน้านะครับ นี่นะครับ บอกแล้วครับว่าไม่ต้องตะไบเพิ่มนะครับ ลงล็อกพอดีนะครับ แบบนี้เลยโอเค ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของหรี่เลี้ยวด้านหน้าดีกว่านะครับ ว่าเมื่อติดตั้งหรี่เลี้ยวบนล่างไปแล้วเนี่ยจะสวยงามสักแค่ไหนเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าครับ เอาละครับ เดี๋ยวเรามาดูเลยดีกว่านะครับ หลังจากติดตั้งหรี่เลี้ยวบนล่างใส่สวิตช์ผ่าหมากใส่รีเลย์เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ จะสวยงามสักแค่ไหน อันดับแรกบิดกุญแจขึ้นมาก่อน นี่ หรี่เลี้ยวติดบนล่างเลยนะครับ ทีนี้เปิดไฟเลี้ยวกันดูดีกว่า อันนี้ก็คือเลี้ยวซ้ายนะครับ เมื่อเราปิดไฟเลี้ยวซ้าย ไฟหรี่สีขาวก็จะติดขึ้นมานะครับ ในส่วนของหรี่เลี้ยวผมจะมีทั้งหมดสามสีนะครับ หรี่ขาวเลี้ยวส้ม หรี่ไอบูเลี้ยวส้ม หรี่แดงเลี้ยวส้มนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูอีกทีนะครับ นี่ติดทั้งโคมบนและโคมล่างเลยนะครับ เปิดผ่าหมากหรือฉุกเฉินกันบ้าง เป็นไง สวยจัดเลยนะครับ ผมจะปิดไฟนะครับ เพื่อให้ดูความสว่างของตัวหรี่เลี้ยวกันนะครับ อันนี้ตอนนี้ผมก็เปิดไฟบ้านแล้วก็ไฟหัวกล้องอยู่นะครับ ผมจะปิดไฟผ่าหมากหรือไฟฉุกเฉินก่อนนะครับ อันนี้ปิดไฟหัวกล้องนะครับ เดี๋ยวจะปิดไฟบ้านนะครับ อันนี้ผมปิดไฟหัวกล้องปิดไฟบ้านแล้วนะครับ เหลือแต่ไฟหน้ารถอย่างเดียว ทีนี้มาดูไกลๆนะครับ อ่ะ ผมจะตั้งกล้องแบบนี้ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ทีนี้ผมจะเดินไปเปิดไฟเลี้ยวให้เพื่อนๆดูกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของเลี้ยวซ้ายนะครับ ต่อมาจะเป็นไฟฉุกเฉินนะครับ จังหวะดับเห็นไหมครับ ก็คือมืด มืดทั้งบ้านเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองดับไฟฉุกเฉินนะครับ นี่หรี่สีขาวก็จะติดขึ้นมาแล้ว ผมบอกได้เลยว่าสว่างมากนะครับ บ้านผมตอนนี้ก็คือมืดเลยนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะลองทดสอบนะครับ โดยการปิดไฟบ้านดู เอ้ย ปิดกุญแจแล้วมาดูความมืดกันนะครับ ผมจะปิดแค่สามวิก็พอ นี่ก็คือมืดมองอะไรไม่เห็นเลยนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเปิดกุญแจ ประมาณนี้ครับ สว่างพอไหมครับเพื่อนๆ โอเคครับสำหรับคลิปการสอนติดตั้งหรี่เลี้ยวบนล่างก็มีประมาณนี้แล้วกันนะครับเพื่อนๆ เอ่อสำหรับใครที่สนใจก็ทักเข้ามาในแฟนเพจ Facebook ของผมได้นะครับ ผมจะเปิดไฟบ้านก่อน ผมจะทิ้งช่องทางการติดต่อสั่งซื้อไว้ให้นะครับสำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่สนใจนะครับ ในส่วนของหรี่เลี้ยวบนล่างและก็ปลั๊กแปลงนะครับ ผมบอกได้เลยว่าปลั๊กแปลงเนี่ยผมทำทำขึ้นมาเองจริงๆนะครับ ก็คืออย่างที่ผมบอกครับย้ำสายไฟเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของสายที่ผมทำขึ้นเองนะครับ นี่ประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็น สายถักนะครับ นี่ นี่ก็จะเป็นท่อนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพวก ปลั๊กนะครับ ผมบอกได้เลยว่าผมทำเองจริงๆนะครับ อันนี้ก็เป็นหัว นะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะครับ ที่สนใจนะครับ ผมก็จะทิ้งช่องทางการติดต่อสั่งซื้อไว้ให้นะครับสำหรับใครที่มาดูคลิปผมเป็นครั้งแรกแล้วถูกใจนะครับ ผมก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ หากใครอยากให้ผมสอนต่อไฟอะไรนะครับ ก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ ผมหากผมมีเวลาว่าง ผมจะมาทำคลิปสอนให้กับเพื่อนๆแล้วกันนะครับผมโอเคครับ หากใครที่สนใจเข้ามาติดตั้งชุดนี้กับผม ผมก็รับติดตั้งเช่นเดียวกันนะครับ ผมไม่มีหน้าร้านนะครับ เป็นบ้านรับติดตั้งไฟทั่วไปเฉยๆนะครับ อยู่กรุงเทพจรัญสนิทวงศ์หกสิบเจ็ด นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ เพื่อนๆ หากคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ
เอาละครับเพื่อนๆผมก็ได้มาอยู่ที่มืดๆแล้วนะครับ
เอาละครับเดี๋ยว
เพื่อมาทดสอบความสว่างของหรี่เลี้ยวบนล่างนะครับอันดับแรกบิดกุญแจมาก่อนเลยนะครับ เพื่อดูความสว่าง ผมถอยมาจากรถประมาณ สิบเก้า นะครับ อันนี้ก็เป็นซอยหลังบ้านผมนะครับ ที่มืดพอสมควรนะครับ เดี๋ยวผมจะ <laughs> โอ้มันก็สว่างเกิน ใครที่ชอบสว่างสว่างก็ผมก็แนะนำชุดนี้เลยนะครับ จะลองเปิดไฟเลี้ยวให้ดูสักข้างนะครับ แล้วก็ถอยออกมาจากตัวรถ ประมาณนี้ ผมถอยออกมาจากรถประมาณ สิบเก้า นะครับ ประมาณนี้เลย นี่ประมาณนี้เลยนะครับ ผมพูดดังไม่ได้ ซอยนี้ก็เขานอนกันหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวจะลองปิดไฟเลี้ยวนะครับ ลองมาเปรียบเทียบดูมุมด้านหลังบ้างดีกว่า ดูแต่ด้านหน้า ประมาณนี้เลยนะครับ ทีนี้ไหนลองดับกุญแจดูซิ นี่ประมาณนี้ แล้วลองเปิดไฟ กุญแจดู เปิดกุญแจ นี่นะครับ ประมาณนี้เลย ทีนี้ลองมาสตาร์ทรถดูบ้างนะครับ นี่ประมาณนี้ เอาจริงๆนะครับ สว่าง พอๆกับไฟหน้าเผลอๆเนี่ยสว่างกว่าไฟหน้าด้วยซ้ำ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ อ่ะเดี๋ยวลองมาดูด้านหน้าด้านหลังรถ ประมาณนี้นะครับ ลองดับรถดู ประมาณนี้เลยนะครับ ประมาณนี้ โอเคครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ใครดูถึงตอนนี้ผมก็มีส่วนลดให้แล้วกัน กี่เปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวผมจะใส่ข้อความไว้ในคลิปนะครับ ผมก็ยินดีด้วยใครที่ดูถึงตอนนี้เดี๋ยวผมลดให้พิเศษเลยนะครับ สำหรับรีวิวก็มีประมาณนี้แล้วกันนะครับ สำหรับ ร้านค้าที่สนใจปลั๊กแปลงนะครับ ติดต่อผมเข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวผมมีราคาให้นะครับ สำหรับร้านค้าที่ต้องการจะสั่งซื้อปลั๊กแปลงของผมนะครับ อย่าก๊อปผมเลยนะครับ สั่งซื้อผมง่ายกว่านะครับ ผมทำจนมือผมพองเลยนะครับ ย้ำหัวสายไฟจนพองเลยนะครับ ย้ำสายไฟเนี่ยจนมือผมพองหมดแล้วนะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ฝากไว้เพียงประมาณนี้แล้วกันนะครับ สำหรับรีวิวเล็กๆน้อยๆนะครับ ในตอนกลางคืน โอเคครับ สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราไปพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผม โอเคครับ ใครดูถึงตอนนี้ก็อย่าลืมกดไลค์คอมเมนต์กันด้วยนะครับ ว่าดูจนจบครับ คลิปน่าจะออกมานานเลยแหละผมว่านะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ